สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านนะคะ วันนี้อลิสจะมาเปิดไพ่เช็คดวงรายเดือนมีนาคม 2568 กันค่ะ การงานการเงินความรักของคุณจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ เชื่อว่าดีแน่นอน เพราะว่า ดาวเนี่ยมันมากระจุกตัวอยู่ในเรือนที่2ก็คือเรือนการเงินของคุณ แล้วคุณได้ไพ่ใบแรกขึ้นมาเนี่ยเป็น1ใน3ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับ ถ้าเป็นไพ่เกี่ยวกับโชคลาภเงินทองนะคะ รายรับเนี่ย Wheel of Fortune ก็ดีที่สุดเช่นกัน ไพ่ใบนี้เกี่ยวข้องกับโชคลาภเงินทองทรัพย์สินนะคะ หรือว่าโชคชะตาที่มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆได้นะคะ มีการจบจากอะไรบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ บางคนยื้อนะคะ ไม่จบสักทีนะไม่ได้เกี่ยวกับความรักอย่างเดียวนะคะ เกี่ยวกับการงานการใช้ชีวิตความทุกข์ในจิตใจได้นะ มีไพ่คิงถือถ้วยขึ้นมา โอ้นะ โอ้แล้วคุณได้ทั้งคิงถือเหรียญคิงถือถ้วยขึ้นมาพร้อมกันเลยนะ ดีมากๆ เดี๋ยวลิสขอเปิดอีกใบหนึ่งนะคะ แล้วมีไพ่การหลุดออกเนี่ยคุณจะต้องหลุดออกมาจากอะไรบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ ทั้ง10ดาบขึ้นมาแล้วก็ไพ่ฟูเนี่ยนะคะ มันขึ้นมาพร้อมกันเลย ไพ่ฟูเนี่ยคือคนที่ออกสตาร์ทชีวิตใหม่นะคะ ความคิดใหม่ความรักใหม่ การเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างเลย การย้ายประเทศนะคะ การโยกย้ายไปอยู่ถิ่นใหม่ งานใหม่เนี่ยได้หมดนะคะ ไพ่ฟูเนี่ยคือไพ่ใบแรกของสำรับยิปซีขึ้นมานะ แต่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณว่าคุณอยากจะจบจากที่เก่า คนเก่าชีวิตเก่าๆหรือเปล่า กงล้อของโชคชะตาเนี่ย Wheel of Fortune มันขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกแล้ว ไพ่ใบนี้มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต มันคือไพ่ของโชคชะตาที่มันกำหนดไว้แล้ว คุณจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเลย ถามว่าถ้าคุณเปลี่ยนขึ้นมาแล้วเนี่ย คุณจะได้พบเจอกับอะไรบ้างนะคะ พบเจอกับอิสระค่ะนะคะ ไพ่ฟูขึ้นมาเนี่ยคือคนที่รักอิสระนะคะ ทำอะไรอย่างที่เราอยากจะทำ เป็นไพ่ของคนโสดได้นะคะ บางคนยื้อกับความรักนะคะ ไม่จบสักที แต่ว่าบริบทของความรักแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเลย แต่เชื่อว่าปีนี้เนี่ยไพ่ Wheel of Fortune อลิสจับไพ่ของชาวกุมนะ ไม่รู้จะกี่ครั้งต่อกี่ครั้งในปีนี้นะคะ มักจะได้ไพ่ใบนี้นะมันคือโชคชะตาที่มันหมุนมาถึงคุณแล้วนะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณว่าคุณจะเลือกดำเนินชีวิตไปในรูปแบบไหนนะคะ จบมาเพื่อเริ่มต้นใหม่เนี่ยไพ่ฟูขึ้นมาเลยนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับคนอุปถัมภ์ได้พบเจอคนที่มาอุปถัมภ์กัน ไม่ว่าจะเป็นคนรักนะคะ หรือว่าเนี่ยมีไพ่คิงถือเหรียญขึ้นมาจะเป็นคนรักก็ได้ ลูกค้าเจ้านายนะคะ คนที่ทำธุรกิจธุรกรรมร่วมกันค่ะ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะ มีหลายคนถามว่ามีไพ่10ดาบขึ้นมาความรักมันดีอยู่ฉันจำเป็นต้องจบหรือเปล่าไม่ต้องจบค่ะนะคะคนที่ไม่ใช่สำหรับคุณเนี่ยมันจะไม่มีเกณฑ์ได้ไปต่อนะคุณจะมีความอึดอัดมากๆนะคะดาวเสาร์เวลามาทับลัคนาราศีเนี่ยนะมันจะกดดันคุณในเรื่องบางเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตของตัวคุณเองไม่ว่าจะเป็นการงานความรักหรือว่าการใช้ชีวิตนะคะส่วนคนที่มีความรักที่โหมันราบรื่นมันทุกสิ่งทุกอย่างมันดีไปหมดเลยนะเขาเป็นคู่ของคุณค่ะคุณรอดพ้นจากดาวเสาร์มาได้2ปีครึ่งนะก็คือเป็นคู่แท้ของคุณนั่นแหละนะคะ Wheel of Fortune ก็คือคู่ที่ศีลเสมอกันคู่ที่ใช่คู่โชคชะตาฟ้ากำหนดหรือว่าคู่ Destiny คู่พรหมลิขิตนั่นเองนะคะเกี่ยวกับด้านการเงินกันบ้างไพ่เหรียญมันไม่ขึ้นมาก็จริงอะมีไพ่คิงถือเหรียญกับไพ่ Wheel of Fortune มา2ใบนี้มันเป็น2ใบที่มันปังกว่า1เหรียญ2เหรียญ3เหรียญน่ะ ไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยคือไพ่ของคนดวงเฮงทางด้านการเงินก็ได้นะคะได้โชคลาภมาแบบฟลุกๆแบบไม่ต้องทำงานแล้วก็ได้เงินนะขอยกตัวอย่างนะคะเงินจากการ เคลมประกันนะคะเงินจากการแบ่งทรัพย์สินเงินจากกองมรดกแบบนี้นะคะเงินก้อนใหญ่นะเงินจากการชนะคดีความนะหรือว่าเงินจากการขายที่ขายทางนะคะ Wheel of Fortune เนี่ยเกี่ยวกับที่ดินได้หรือว่ามีอีกอย่างหนึ่งนะคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เสียเงินไปกับบ้านเรือนได้เช่นกันนะคะมีการซ่อมแซมรีโนเวทหรือว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้โยกย้ายบ้านเรือนนะคะย้ายที่อยู่แล้วเป็นการย้ายที่อยู่แบบไม่ได้ย้ายไปแค่ คนละซอยกันนะเวลา Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะอาจจะมีการเปลี่ยนจังหวัดข้ามจังหวัดกันเลยนะคะโยกย้ายงานเปลี่ยนประเทศแบบนี้นะคะมาแบบไม่ทันตั้งตัวเนี่ยมีไพ่คิงเนี่ยขึ้นมาถึง2ใบคิงถือถ้วยขึ้นมาจะโดดเด่นเรื่องชาวต่างชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ต่างสัญชาติต่างสีผิวต่างศาสนากับคุณนะจะให้การอุปถัมภ์อาจจะให้เงินทองทรัพย์สินนะคะเป็นลูกค้าก็ได้นะไม่ได้จำเป็นต้องเป็นความรักอย่างเดียวนะคะมาให้การอุปถัมภ์กันคิงถือเหรียญขึ้นมานะคะเช็คเช่นเดียวกันค่ะการเจรจาการค้าการธุรกิจที่ประสบความสำเร็จคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับของบางอย่างจากคู่จากแฟนนะคะมีไพ่ Wheel of Fortune กับ10ดาบขึ้นมาพร้อมกันโดดเด่นนะคะใครที่หย่าร้างไปก่อนหน้านี้คุณกำลังจะได้รับทรัพย์สินนะคะสินสมรสค่ะจากคู่จากแฟนที่หย่าร้างกันไปนะโอเคหรือว่าจากพ่อแม่ได้นะคะอันเนี้ยหมายถึงว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องบุคคลที่อยู่ในครอบครัวแล้วมีการจากลากันเกิดขึ้นนะคะแล้วมีไพ่6เหรียญโอ้ไพ่จะปังไปไหนเดี๋ยวอลิสดูให้นะคะเดือนมีนาคมนี่นะมันจะมีดาวนะอยู่หลายดวงมากๆอยู่ในเรือนที่2ของชาวกุมนะคะชาวมีนเนี่ยนะคะมีดาวหมายเลข1ประมาณกลางเดือนนะคะวันที่ 14 เนี่ยนะเป็นวันจันทคราสด้วยนะคะ จันทคราสเต็มดวงเป็นจันทร์เพ็ญค่ะปุรมีเนี่ยดาวหมายเลข1ดาวคู่ครองของคุณเนี่ยนะมันจะมาอยู่ในเรือนการเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยคู่แฟนของคุณจะให้การอุปถัมภ์นะคะเนี่ยมีไพ่ทั้งคิงถือเหรียญคิงถือถ้วยขึ้นมา 6 เหรียญก็ขึ้นมาแล้วก็ Wheel of Fortune ขึ้นมาอีกไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งนะมาให้การสบายใจนะคะได้รับแก้วแหวนเงินทอง หรือว่าทำตัวดีเป็นพิเศษนะคะมาให้ความรักกันนะคะแล้วก็มีดาวหมายเลข4นะคะดาวพุธนะคะดาวพุธเนี่ยนะเดี๋ยวมันจะไปไปกลับๆนะคะแต่ว่าไปไปกลับๆมีผลดีทั้งคู่ให้กับชาวลัคนาราศีกุมเลย ดาวพุธเป็นการดาวของการเจรจาการสื่อสารที่ประสบความสำเร็จนะคะมีคนให้การอุปถัมภ์เนี่ยแล้วคิงถือเหรียญนะคะเป็นไพ่ของการเจรจางานที่ประสบความสำเร็จค่ะแล้วก็มีดาวหมายเลข6นะคะดาวศุกร์เป็นมหาอุดอยู่ในตำแหน่งการเงินอีกแล้วดาวศุกร์เนี่ยมันมาจาก2เรือนที่มันดีกับชาวกุมมากๆเลยนะคะก็คือเรือนพันธุเกี่ยวกับครอบครัวทรัพย์สินนะคะใหญ่ๆอสังหาริมทรัพย์แล้วก็มาจากเรือนสุภะนะคะเกี่ยวข้องกับด้านต่างประเทศนะคะการเดินทางไกลความสุขจุดเปิดดวงชะตาการเรียนการศึกษาต่อเนี่ยนะคะมาอยู่ในเรือนการเงินนะคะสรุปแล้วเนี่ยนะแล้วดาวของตัวคุณเองก็อยู่ในเรือนการเงินด้วยนะคะ1 4 6 8นะคะดาวมากระจุกตัวอยู่ในการเรือนการเงินแบบนี้เนี่ยจะส่งผลดีต่อด้านการเงินของคุณมากๆเงินก้อนใหญ่เงินจากต่างประเทศเงินจากคู่ครองนะคะเงินก้อนเนี่ยไพ่ Wheel of Fortune กับ6เหรียญนะคะการได้รับเงินมาเพราะฉะนั้นความสำเร็จในด้านการเงินค่ะจะดีมากๆมากกว่าทุกลัคนาราศีเลยนะคะเพราะดาวมันมากระจุกตัวอยู่ในเรือนไหนมากๆจะมีผลต่อคุณจากเรือนนั้นค่ะเงินเนี่ยมาจากทุกทิศทุกทางไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเนี่ยชาวกุมคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับค่ะมาเดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อนะคะมีไพ่โอ้แล้วคุณได้ไพ่1ถ้วยนะคะ1ถ้วยคือการพบรักใหม่ขอเน้นว่าเป็นรักใหม่นะคะเพราะว่าคุณได้จบกับสิ่งเก่าๆไปแล้วนะคะสำหรับคนที่มีคู่รักกันดีอยู่คุณไม่ต้องเครียดกับไพ่อี10ดาบมันขึ้นมาเลยนะคุณอาจจะได้จบกับสิ่งที่คุณเจ็บปวดในจิตใจไม่จำเป็นต้องเป็นด้านความรักอย่างเดียวนะคะความทุกข์ที่มันสะสมมานานนะคะ1ถ้วยคือการพบรักใหม่ค่ะโดดเด่นเนี่ยมีไพ่ฟูนะคะขึ้นมาด้วยนะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนที่มาอุปถัมภ์เกื้อกูลกันนะโอเคเดี๋ยวลิสขอเปิดต่อนะคะมีไพ่ Emperor นะคะไพ่ Emperor เนี่ยเป็นไพ่ของชาวเมษนะคะมาจากเรือนสหัชชะของคุณเพราะฉะนั้นเพื่อนฝูงสภาพสังคมสภาพแวดล้อมของคุณเนี่ยนะคะจะนำพาการเงินโชคลาภนะคะ connection ลูกค้ามาพบเจอคุณได้ไพ่ใบนี้โดดเด่นคือชาวต่างชาตินะไพ่ของชาวต่างชาติเนี่ยขึ้นมาถึง2ใบนะคะคือ King ถือถ้วยแล้วก็ The Emperor ขึ้นมา คนที่ต่างสัญชาตินะคะ ต่างศาสนาต่างสีผิวกันเนี่ย จะนำบางสิ่งบางอย่างมาให้แก่ชาวลัคนาราศีกุม โอกาสใหม่ๆ จุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจ การงานใหม่ก็ได้นะคะ โอกาสในด้านการเงิน หรือแม้กระทั่งความรักได้เช่นกันค่ะ ใครรอที่จะ อนุมัตินะคะ รอการ approve อะไรบางอย่างจากผู้มีอำนาจสูงสุดในสายงานนะคะ หรือว่าผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่คุณจะต้องให้ผู้มีอำนาจเนี่ยจรดปากกาเซ็นน่ะนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้ เพราะว่า Emperor เนี่ยคือผู้มีอำนาจสูงสุดในสายงานนั้นเลยนะคะ แล้วคุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ อย่างที่คุณอยากจะทำด้วยนะคะ การอนุมัติในครั้งนี้นะคะ ขอยกตัวอย่างเช่นวีซ่าแบบนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ไปในที่ที่คุณไม่เคยไป แล้วคุณมีความสุขกับมันมากๆนะคะ หลุดพ้นออกมาจากที่เก่าค่ะ ไพ่ของชาวกุมปีนี้โดดเด่นมากๆเลยนะคะ คือการได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ อย่างที่คุณอยากจะทำ อย่างที่คุณอยากจะเป็นค่ะนะมาเปิดกันต่อนะคะ มีไพ่สามไม้เท้านะคะ ไพ่ของการเดินทางขึ้นมานะ มีไพ่ของการเดินทางเนี่ย ไพ่ฟูนะคะ เป็นนักเดินทาง ไพ่สามไม้เท้านะคะ เป็นนักเดินทางเช่นเดียวกันนะ เกี่ยวกับการเดินทางค่ะนะ หรือว่าการมองการไกล การ plan อะไรล่วงหน้า เพื่ออนาคตของตัวคุณเอง ถ้าตอนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมหรือว่าทั้งปีเนี้ย คุณมี plan บางอย่างไว้ในหัวของคุณ แล้วคุณอยากจะทำมันมากๆเลยนะ วางแผนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จเนี่ย ไพ่ของคนที่ประสบความสำเร็จนะ มีไพ่คิงขึ้นมาถึง2ใบ แล้ว Emperor ก็ขึ้นมาอีกนะคะ อาศัยการวางแผนค่ะ ที่ดีของคุณ ไพ่ใบนี้คือไพ่ของการทำธุรกิจส่วนตัวได้นะคะ มีผู้ร่วมหุ้นแบบประมาณ3คนนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน หรือว่าเป็นไพ่ของการเจรจาเนี่ย ปากของคุณจะพารวยนะคะ ไพ่ใบนี้เลยนะคะแล้วดาวศุกร์นะคะ เป็นดาวของการติดต่อสื่อสารการใช้วาทศิลป์คำพูด หมายเลข4 ดาวพุธนะคะ เกี่ยวข้องกับการเจรจาอีกนะ แล้วอยู่ในตำแหน่งของการเงินของคุณด้วยนะคะ แล้วมีไพ่4ไม้เท้านะคะ ไพ่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยอะปีที่แล้วกับชาวกุมนะคะ กับปีนี้ของชาวลัคนาราศีกุม จุดสำเร็จนะคะ ความสำเร็จของคุณเริ่มต้นตั้งแต่ปีนี้แล้วค่ะนะคะสี่ไม้เท้าเนี่ยคือการประสบความสำเร็จนะ มันไม่ใช่ไพ่ของการแต่งงานอย่างเดียวนะ เป็นไพ่ของพิธีเฉลิมฉลอง การเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นงานใหม่นะคะ สร้างบ้านใหม่ก็ได้เนี่ย ใครนะคะ รอการโยกย้ายไปอยู่ถิ่นที่อยู่ใหม่บ้านใหม่นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เลยเนี่ย Wheel of Fortune กับไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมา เปิดร้านใหม่ยังได้เลยนะคะ อะไรที่คนมาร่วมแสดงความยินดีนะกับคุณนะคะ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ หรือว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ย ไพ่ Emperor ขึ้นมานะคะ โอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้โอกาสใหม่ๆจากหัวหน้างานนะคะ ไพ่ใบนี้มีโอกาสได้ด้วยนะคะ สี่ไม้เท้าขึ้นมาค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ไพ่ของการขยาย นะคะไพ่ของการขยายครอบครัวขึ้นมา การตั้งครรภ์มีบุตรได้นะคะเนี่ยมีไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาด้วย การเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย การเปลี่ยน status ก็ได้นะ เวลาไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ จากโสดเป็นไม่โสดแล้วนะคะ จากแต่งงานกันมานานเนี่ย มีเกณฑ์การขยายครอบครัวให้ใหญ่ขึ้น แล้วดาวที่อยู่ในเรือนพันธุของคุณกันเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ ก็ยังมีดาวพระพฤหัสอยู่นะ กับดาวมฤตยูค่ะ มาเรามาเปิดกันต่อนะคะ มีไพ่ acceptance นะคะ ไพ่ของการยอมรับขึ้นมานะคะ มันเหมือนอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะคะ คล้ายๆไพ่ Wheel of Fortune นะคะ บางทีบางอย่างคุณไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิด แต่ถ้าคุณยอมรับเข้าใจและยอมรับกับมันได้เนี่ย ความทุกข์เนี่ยมันจะมีน้อยลงนะคะ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย การที่เราไม่ยอมรับกับความจริงที่มันเกิดขึ้นนะทำให้เราเป็นทุกข์ได้ค่ะ มีไพ่ของความศรัทธาขึ้นมานะคะ โอ้ เป็นไพ่ดีมากเลยนะ จริงๆชาวกุมนะคะ ไม่มีไพ่ใบไหนเนี่ยที่มันต้องน่าห่วงเลย ยอมรับกับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงนะคะ ในชีวิตคุณที่มันเกิดขึ้นมา ไม่ว่ามันจะจบสวยหรือไม่สวยนะ มันคือความจริงนะคะถ้าคุณเชื่อและศรัทธาในตนเอง เชื่อในสิ่งที่คุณนับถือ เชื่อในพระเจ้านะคะ เชื่อในจักรวาลว่าจะเหวี่ยงสิ่งดีๆเนี่ยนะคะ กงล้อของโชคชะตาขึ้นมาแล้ว เหวี่ยงสิ่งดีๆมาให้คุณ มันก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณจริงๆในปีนี้ค่ะ วันนี้จบแล้วนะคะ กับชาวลัคนาราศีกุมขอบคุณค่ะ